มาดูความสงสัยอีกความสงสัยหนึ่งเมื่อวานนี้เขาเรียกว่ากระฉ่อนโลกโซเชียลเลยนะ นะครับในห้อง
ครับ
ในห้องทำงานอยู่ที่เขตลาดกระบังอ่ะ เขามีการแชร์ภาพนี้เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่จำนวนเนี่ยหลายคน กำลังกาบัตรเลือกตั้งอะไรบางอย่าง นี่เขาแชร์ภาพนี้ออกมา คนก็คิดไปต่างๆนานานะ บอกว่าท่ามกลางความสงสัยข้อสงสัยว่าจะมีการโกงเลือกตั้งหรือไม่ เจ้าหน้าที่ชุดนี้กำลังกาเบอร์ผู้สมัครอะไรยังไงหรือไม่ สงสัย นี่เป็นภาพนี้นะครับ ดูกำลังง่วนกันเลย นะครับง่วนกันเลยแชร์กันไปเขาทำอะไรกันอะไรเนี่ยเขาเอาคลิปนี้มาเปิดเผยนะทีนี้ คนมาอธิบายเรื่องนี้ นะครับ คือมาอธิบายว่ามันคืออะไร คือเหตุการณ์ที่ว่านี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมนี้นะภาพนี้เนี่ยนะเวลาประมาณสักทุ่มเศษๆในห้องเก็บรักษาบัตรเลือกตั้งสำนักงานเขตลาดกระบังในกรุงเทพมหานคร พอภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปปั๊บนี่ผอ.เขตลาดกระบังได้ออกมาชี้แจงอธิบายความว่าไอ้ภาพที่ว่านี้มันคืออะไร นายชัชยาขำจันทร์ผอ.เขตลาดกระบัง ได้ชี้แจงกรณีที่โลกโซเชียลเนี่ยสอบถามคลิปเหตุการณ์นะฮะว่าเนี่ยมันคืออะไรนะฮะนะฮะเขาบอกว่านี่นะผอ.เขตบอกว่าเป็นเหตุการณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่ เป็นภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบพฤษภาคม เวลาเนี่ยระหว่าง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลาสามทุ่ม อยู่ในห้องเก็บรักษาบัตรเลือกตั้งสำนักงานเขตลาดกระบัง ซึ่งผอ.เนี่ยได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตามคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งและก็ผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานในการเลือกตั้งสสเขตเลือกตั้งในวันเลือกตั้งที่สิบจำนวนยี่สิบเจ็ดคน และก็เขตเลือกตั้งสิบแปดจำนวนสามคนนำบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อสีเขียวจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกล่องกล่องละห้าสิบเล่มรวมแล้ว เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ เล่มและก็แบบแบ่งเขตเลือกตั้งสีม่วงจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกล่องกล่องละห้าสิบเล่มรวมทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ เล่ม ที่ได้รับการจัดสรรจากไปรษณีย์ไทยมาตรวจรับบัตรแล้วก็ลงนามปกเล่มบัตรเลือกตั้งให้แล้วเสร็จภายในกำหนดก็คือวันที่สิบพฤษภาคม ซึ่งผอ.เขตลาดกระบังบอกว่ามันเป็นไปตามขั้นตอนที่กกต.กำหนดเพื่อส่งมอบบัตรเลือกตั้งให้กับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.จัดเลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้โดยมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะฮะซึ่งมีคำสั่งแต่งตั้งนะครับให้ไปดูแลวัสดุการเลือกตั้งเนี่ยเรียบร้อยดูแลอยู่นะครับไม่ใช่เป็นการกาบัตรให้กับ ผู้สมัครรับเลือกตั้งคนหนึ่งคนใดอย่างที่มีการเข้าใจกัน นี่นะครับ
ครับ
อ่านี่นะเขาชี้แจงนะเป็นการรับบัตรแล้วก็ลงลายมือชื่อรับว่าอย่างนั้น
อันนี้กกตชี้แจงใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่นี่คือผอ.เขตลาดกระบังเป็นคนชี้แจง
อ่า
ครับ
แล้วก็มีอดีตกกตนะฮะคุณสมชัยศรีสุทธิยากร
ครับ
ตอนนี้เป็นผู้สมัครสสของพรรคเสรีรวมไทย อาจารย์สมชัยก็โพสต์ลงใน Facebook นะครับก็ยืนยันว่าคลิปนี้ไม่ใช่การโกงเลือกตั้ง เป็นการร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ตามปกติของกรรมการประจำหน่วยที่ต้องตรวจรับบัตรเลือกตั้งและเซ็นชื่อที่ปกร่วมกัน
ครับ
สังเกตดูจะเป็นปกไม่ใช่บัตรและเป็นการเซ็นชื่อไม่ใช่กาบัตรและส่งต่อให้อีกคนเซ็นต่อ นะอันนี้ท่าน อดีตกกตเนี่ยคุณสมชัยซึ่งตอนนี้อยู่พรรคเสรีรวมไทยก็ยืนยันแบบนี้
ค่ะ
ครับอืม
อ่ะโค้งสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้ายของการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ <laughs> เพราะว่าเราโค้งสุดท้ายมาหลายรอบแล้วนะคะแต่วันนี้เนี่ย
หลายโค้งมาก
วันนี้โค้งหักศอกแล้ว
วัน เพราะว่าเออว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมีเวทีใหญ่กันใช่ไหมคะสำหรับพรรคการเมืองที่เขาจะมีการปราศัยคือต่างคนต่างจะไปตั้งเวทีกันนะคะแล้วก็บรรดาด้อมทั้งหลายหรือแฟนคลับหรือคนสนับสนุนทั้งหลายเนี่ยเอาก็เลือกเลยจะไปฟังเวทีไหนที่รักที่ชอบก็ได้เลยนะคะวันนี้เขาจะตั้งเวทีใหญ่แต่ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยที่นครศรีธรรมราชเอาพรรคแรกก่อนรวมไทยสร้างชาตินะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้เนี่ยบอกว่าผมยังรออยู่เรียกพี่ได้หน้าผมยังรออยู่ว่าแบบนี้นะคะ
ครับ อืม
ดูกางเกงคุณหยก
ค่ะ
ดูกางเกงนะนี่
สีน้ำตาลค่ะ
ครับ
บอกอะไรได้คะ
ก็วัยรุ่นไง
อ๋อวัยรุ่นใส่สีน้ำตาลเหรอ
ใส่สีน้ำตาล ครับ
เอออ่ะค่ะนี่นะคะก็เมื่อวานนี้นะคะก็มีโปรแกรมอย่างน้อยหกจุดไปพบปะกับประชาชนนะคะจุดแรกสนามหน้าโรงเรียนสตรีปากพนังนะคะประชาชนก็มาเยอะกันนะคะอ้อนชาวบ้านเลยทันทีรักจริงคนใต้รักใครก็รักจริงรักแรงนะคะว่าแบบนี้แล้วก็ไปในเขตอื่นๆไปจุดอื่นๆต่อรวมไปถึงช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่งที่โรงเรียนวัดพิสารนฤมิตอำเภอร่อนพิบูลเห็นว่ามีลูกเล็กเด็กแดงนี่มาให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์เลยนะคะโดยบอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลจะสารงานต่อทันทีการจะเป็นต่อไม่ง่ายขอให้ประชาชนเลือกพรรคพี่ตู่ มีชาวบ้านบอกว่าหน้าผมยังหล่อก็เรียกพี่ตู่ได้บางช่วงบางตอนพูดถึงเรือรบด้วยนะคะบอกหลายคนบอกไม่ต้องไปซื้อเรือรบให้เอาเรือประมงไปสู้กับเรือดำน้ำเมื่อถึงเวลามีการสู้รบทางทะเลก็คงต้องขอเรือประมงจากชาวบ้านเอาปืนใหญ่ใส่เรือแล้วเอาไอ้คนพูดมาขับเรือไปสู้กับเขามันพูดอย่างนี้ไม่ได้นี่พลเอกประยุทธ์ก็พูดถึงประเด็นเรื่องเรือดำน้ำแบบนี้ด้วยนะคะรวมไปถึงพอลงภาคใต้เนี่ยต้องต้องไปต้องไปต้องไปเจอพี่ประโยค่ะประโยคือใครพี่ประโยหรือลุงโยนะคะคุณพินโยโฉมทองที่หน้าคล้ายพลเอกประยุทธ์นะคะก็ขึ้นเวทีปราศัยด้วยนะคะเขาก็เลยเรียกกันประโยประโยให้สอดคล้องกับพลเอกประยุทธ์ว่าแบบนี้นะคะ มาถึงปุ๊บก็รักลุงตู่พี่ตู่ว่าแบบนี้ช่วงเย็นก็ไปสักการะศาลหลักเมืองจตุคามรามเทพไปขออธิษฐานให้บ้านเมืองปลอดภัยให้คนไทยปลอดภัยให้คนนครศรีธรรมราชปลอดภัยให้พรรครวมไทยสร้างชาติประสบความสำเร็จขอให้ได้สสทั้งจังหวัดนี่พลเอกประยุทธ์ไปขอพรและเหนือความคาดหมายที่ทีมงานจัดเตรียมเก้าอี้ไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวเพื่อรองรับประชาชนแต่ปรากฏเขาบอกว่าไม่พอ เพราะบอกว่าดูการประเมินแล้วทยอยกันมาชนิดที่ว่าน่าจะมีมากกว่า สี่หมื่น คน เตรียมเก้าอี้ไว้ หมื่นห้าพัน ว่าแบบนี้นะคะอ่ะอันนี้ภาคใต้รวมไทยสร้างชาติค่ะ
อืม ครับ
อืมครับ
อีกที่หนึ่งภาคใต้นะคะที่สงขลาเป็นทางพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงโค้งสุดท้ายนะคะให้กับคุณสรรเพชรบุญญามณีผู้สมัครสสสงขลาเขตหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ ที่บริเวณศูนย์ประสานงานพรรคประชาธิปัตย์สงขลาเขตหนึ่งนะคะก็ยังมีคนสงขลามารอพบคุณอภิสิทธิ์กันมากมามอบพวงมาลัยดอกกุหลาบนะคะมาให้กำลังใจ ทางคุณอภิสิทธิ์ก็ขึ้นรถแห่ไปตามถนนในชุมชนเตาอิฐชุมชนวชิราถนนทะเลหลวงไปที่สวนญี่ปุ่นแหลมสมิลาสงขลาเห็นบอกว่ามีประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คนมาร่วมฟังปราศัยของคุณอภิสิทธิ์จนชนิดแทบจะไม่มีที่เดินคุณอภิสิทธิ์ก็เลยอ้อนพี่น้องชาวสงขลาไปหนึ่งกลุ่มนะคะฝากฝังให้เลือกคุณสรรเพชรพรรคประชาธิปัตย์ไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวสงขลาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ
อืม
ไปดูคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหน่อยเมื่อวานนี้ก็ไปที่เมืองโอ่งจังหวัดราชบุรีนะฮะไปช่วยผู้สมัครหาเสียงที่นั่นนะครับอ่าก็มีแน่นอนก็มีมีด้อมอย่างที่คุณหยกว่าเนี่ยครับเนี่ยแฟนๆวัยรุ่นวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ย ในแต่ละพื้นที่ก็ไปรวมตัวกันในถ่ายคลิปแบบนี้เนี่ยไลฟ์กันแบบนี้ขณะที่นายธนาธรเองก็ปราศัยนะครับเป็นเวทีย่อมย่อมว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะครับทั้งที่อำเภอบางแพดำเนินสะดวกอำเภอเมืองและก็โพธารามและก็รวมทั้งบ้านโป่งด้วยนะฮะนายธนาธรเนี่ยก็ขึ้นรถนะบอกเลยขอให้วัยรุ่นวัยหนุ่มสาวมาช่วยกันมาให้กำลังใจเนี่ยช่วยเป็นหัวคะแนนธรรมชาติหน่อยก็คือไม่ต้องมีการจัดตั้งหัวคะแนนอย่างเป็นทางการใครๆก็ได้ที่ชื่นชอบก็เป็นหัวคะแนนธรรมชาติไปนะครับหากพรรคได้เข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยจะทำงานกันอย่างเต็มที่นี่นะฮะเน้นบอกว่าเนี่ยเน้นให้ชาวราชบุรีเนี่ยกาก้าวไกลนะฮะเพื่อทวงคืนประชาธิปไตยแก้ไขปัญหาบ้านเมืองและก็แก้ไขปัญหาปากท้องของชาวบ้านนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะครับที่บอกว่าเนี่ยพรรคก้าวไกลจะได้เป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศและก็ต้องปฏิรูปเพื่ออนาคตของลูกหลานจึงมีความจำเป็นที่ชาวจังหวัดราชบุรีเนี่ยจะต้องกาพรรคก้าวไกลทั้งระบบเลยทั้งเขตทั้งทั้งบัญชีรายชื่อว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
ส่วนภูมิใจไทยลงท้องไร่ท้องนาจูงควายลงท้องทุ่งเลยค่ะที่นครราชสีมานะคะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ไป ลงท้องนาพร้อมกับน้องควายว่าแบบนี้นะคะไปหาเสียงกับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลสำโรงอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะจูงควายเผือกลงไปนี่ค่ะ
ครับ
อ่ะ เย็นวันนี้ คุณผู้ชมก็ติดตาม เวทีของแต่ละพรรคเราส่งทีมงานไปทั้งหมดเจ็ดพรรคนะฮะ เจ็ดพรรคการเมืองที่เป็นเจ็ดพรรคใหญ่นะครับที่เขาจัดเวทีปราศัยครั้งสุดท้ายนะฮะ เวทีปราศัยครั้งสุดท้ายในแต่ละพรรคนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เรามีถ่ายทอดสดผ่านทาง
อืม
Facebook Fanpage ข่าว Workpoint ยี่สิบสาม แล้วก็ทาง YouTube ข่าว Workpoint ยี่สิบสาม เราส่งผู้สื่อข่าวไป ทั้งเจ็ดเวทีแล้วก็จะมีการไลฟ์สดแล้วก็ตัดสลับกันมานะครับ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ
พรรคก้าวไกลอาคารกีฬาเวทหนึ่งสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเอาทีมงานมีภาพเอาขึ้นมานะครับ
ค่ะ
พรรคพลังประชารัฐอาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ มีพรรครวมไทยสร้างชาติศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ มีพรรคภูมิใจไทย อยู่ที่โชดีซีพระรามเก้านะครับ มีพรรคประชาธิปัตย์ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ พรรคไทยสร้างไทยลานพาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอน อันนี้คือเจ็ดพรรคที่ข่าว Workpoint ยี่สิบสามเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดมาทางเพจ
อืม
แล้วก็ ใน YouTube Live นะครับติดตามได้ที่เพจข่าว Workpoint ยี่สิบสาม นะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เจ็ดปราศัยเจ็ดพรรคดัง
อืม
อืม
นี่นะครับ
ก็ถ้าใครจะไปฟัง สดๆนะคะ ก็ตามที่เขาระบุไว้แต่ละใครบางคนอยากไปหลายที่แต่แยกร่างไปไม่ได้ดูไลฟ์ของเราได้นะคะ เราส่งนักข่าวไปประจำอยู่ทุกที่เลย รวมไปถึง
อืม
วันดีเดย์คือวันอาทิตย์นี้ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ก็เกาะติดการรายงานผลการเลือกตั้ง พร้อมวิเคราะห์การจับขั้วพรรคการเมืองนะคะ กับทางข่าว Workpoint ยี่สิบสาม เช่นเดียวกัน ลุ้นกันไปตลอดทั้งวันเลย สิบสี่พฤษภาคมนี้กับข่าว
อืม
Workpoint ชิงตั้งรัฐบาล หกหก ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยกหยกเดี๋ยวอย่าเพิ่งเบรกนะ อย่าเพิ่งเบรกนะเดี๋ยวขอแป๊บเดียวก่อน
ครับ
น้องนุก คือผมสนใจอยู่ที่บริเวณสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ย มันจะมีสองพรรคอยู่ใกล้กัน นะฮะก้าวไกลเนี่ยฮะ เขาใช้สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเวลา สิบแปดนาฬิกา
ครับ
พลังประชารัฐเนี่ยอยู่ที่อาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
มันอยู่ใกล้กันไหม
ก็กีฬาเวทหนึ่งค่ะ ที่ก้าวไกลใช้กีฬาเวทสองของอีกพรรคหนึ่ง
เส้นทางเข้าออกเหมือนกันไหมเส้นทางเดียวกันไหม
หมายถึงว่าถ้าเข้าไปข้างในใช่ไหมคะเอออยู่ไม่แน่ใจแผงผังพื้นที่เขามีทางเข้ากี่ทาง
อ่ะใช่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 ทางเข้าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ามันจะรับไหวไหมเนี่ยก็คือคำถามเนี่ยนะ ทีนี้ ขอนิดหน่อยเถอะท่านผู้ชมครับ